เรื่องการสอบสวนกรณีไฟ LED ที่ลานคนเมืองของกรุงเทพมหานครเกือบ 40 ล้านบาท ดูเหมือนจะยังไม่จบง่ายๆนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางสตง.จะออกมาฟันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
คุณวิลาสไม่ใช่ออกมาซ้ำออกมาพูดถึงแล้วก็เน้นย้ำว่ารองผู้ว่าก็ควรถูกตรวจสอบด้วย
ค่ะ
และล่าสุดนะครับปปช.ก็มีมติตั้งอนุกรรมการไต่สวนรองผู้ว่ากับพวกรวม 14 รายด้วยกันเป็นความคืบหน้าจากคุณสรรเสริญพลเจียกครับ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.แถลงความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการจัดจ้างประดับตกแต่งไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่า Motif of Life ของกรุงเทพมหานครงบประมาณ 35 ล้านขออภัยครับ 39 ล้าน5แสนบาทจากการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นมีทั้งข้อเท็จจริงมีทั้งพยานหลักฐานที่เพียงพอต่อการไต่สวนข้อเท็จจริงมี 3 ประเด็นด้วยกัน
ค่ะเรื่องแรกเลยคือเรื่องการใช้เงินนี่แหละค่ะจำนวน 40 ล้านบาทที่กทม.บอกว่าใช้งบกลางในรายการเงินสำรองจ่ายทั่วไปกรณีฉุกเฉินเพื่อมาจัดทำโครงการนี้นะคะแต่ไม่มีการพิจารณาถึงความจำเป็นเร่งด่วนอย่างแท้จริงเรื่องที่ 2 คือการกำหนดรายละเอียดขอบเขตงานหรือว่า TOR และประมาณการค่าใช้จ่ายมีการดำเนินการก่อนที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนด TOR ค่ะและเรื่องที่ 3 อันนี้เกี่ยวกับผู้ประมูลแล้วก็คือการสมยอมราคาปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีบริษัทเอกชนเข้าข่ายสมยอมราคากัน
ครับ
3 รายคือทั้งบริษัทจิปาถาไอเดียบริษัทคิวริโอทัวร์แอนด์ทราเวลและบริษัทสรรสร้างค่ะ
ครับทางครับ
ดังนั้นคณะกรรมการปปช.จึงมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงนายจุมพลสำเภาพลซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกับพวกรวม 14 รายนะคะคุณสรรเสริญบอกด้วยว่าการพิจารณาของปปช.เป็นคนละส่วนกับสตง.ที่มีมติไปก่อนหน้านี้โดยในส่วนของสตง.เพิ่งส่งหนังสือมาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม
ครับ
มีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพเป็นผู้กระทำความผิดด้วยฉะนั้นคณะกรรมการปปช.จะส่งข้อมูลของสตง.ไปให้คณะอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นพิจารณาต่อไปว่ามีมูลที่จะกล่าวหาเพิ่มเติมหรือไม่แต่ยืนยันนะคะว่าทั้งสองส่วนทั้งปปช.สตง.ผลการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ได้ขัดแย้งกันค่ะ
ครับไม่ได้ขัดแย้งกันแต่เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันหรือเหมือนกันทั้งหมดหรือไม่อย่างไรคงต้องไปดูในเนื้อในรายละเอียดอีกทีหนึ่งยังอยู่ที่ความคืบหน้าจากคณะกรรมการปปช.ครับปปช.พิจารณารายงานผลการตรวจสอบความถูกต้องและความมีอยู่จริงของทรัพย์สินและหนี้สินของนายเกษมนิมมลรัตน์นะฮะกรณีที่พ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตำแหน่งสส
ค่ะ
กรณีเข้ารับตำแหน่งของรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ไปพิจารณา 6 กรณีด้วยกันปปช.มีมติเห็นว่านายเกษมจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินเป็นเท็จ มีมติให้เสนอเรื่องนี้ต่อไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้วินิจฉัย นายเกษมพ้นจากตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
และห้ามมิให้นายเกษมดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีนะครับสำหรับนายเกษมจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นอดีตสมาชิกผู้แทนราษฎรของเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ตอนนั้น เป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าลงจากตำแหน่งลาออกจากตำแหน่งเพื่อ หลายคนเชื่อว่าเพื่อเปิดทางให้คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของคุณทักษิณชินวัตรลงสมัครเป็นสสนะครับ